สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวอะไรคะ
วันนี้พวกเราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันนะ
และ วันนี้น้องแพนไม่ได้เล่นนะคะน้องแพนเป็นตากล้องวันนี้
ใช่วันนี้เรามาเอาน้อยออกกันดีกว่า
มาน้อยอ้อน้อยอ้อใครเป็นน้อยอ้อเร็ว
วันนี้เราเอาตุ๊กตามาแอบด้วย
น้อ
น้อยออก
ย ไม่มี
น้อยออกน้อยออกน้อยออก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ใครไม่เปลี่ยนเป็นไอบีทำอะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น้อยออก
ใครเปลี่ยนเป็น ไอพัดเป็น
ไอพัดเป็น
พัดปิด
อะไรหนูทำแบบนี้
เออนั่นแหละพัดปิดตาเพราะว่าพัดเปลี่ยนอะ มาทุกคนไปแอบ
หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งพัดปิดตางี้นั่งนั่งตรงนี้นั่ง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 เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ถึง นับถึงห้าสิบนะ พัด นับถึงห้าสิบนะ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ห้าสิบลูกห้าสิบ
อืมอย่างนั้นแค่ยี่สิบอ่ะ
ห้าสิบห้าสิบนับต่อมาเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวเจช่วยนับยี่มาก้มตาเดี๋ยวเจช่วยนับ
ไม่เอา
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่
สามสองสามพี่แมนต้องช่วยหนูนะ
สามแปดสาม
ไม่งั้นหนูจะไม่เล่นนะ
สามแปดสาม สามแปดเอาช่วยนับแล้วเนี่ยสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสิบไปเลยลุกอึ๊บ ไปแล้วนะ เดินไป เดี๋ยวนี้เราจะมีเบบีมาบ้านอะ
มา
ไม่มีไป จะอยู่ไหนกัน
ป้องพี่ต้น
อ้าวพี่เติ้ลโดนแล้วหนึ่งดอก
หาให้เจอนะบีบีกับพี่ตองป้องบีบี
เอาพี่ตองอยู่ไหนหาพี่ตองดิ
เอาเอาพี่ตองหาโอ้ยแป๊บนึงออกก่อนเอาไง
เราบีบีโดนแล้วทุกคนตอนนี้เติ้ลเป็นแล้วถ้าเกิดหาพี่ตองไม่เจออะ
ป้องพี่ตอง
อ้าวเติ้ลเป็น
มาหนูเป็นป้องพี่ตอง
ไป
เอานี่ไปเทใส่ถังเอาแล้วถุงมาตอง
อ่ะเติ้ลนั่งนี้
หนึ่ง
ห้าสิบ
เผื่อเติมจะผ้าขนหนูแค่เอาถุงมานะ
พี่แบนแป๊บนึงหายใจไม่ออก
ก้ม ก้ม
หนึ่งสองสามสี่เร็ว
ห้านับต่อเลย
ห้าหกเจ็ดแปด
ไปแอบดิ ไปแอบ
หนึ่ง รอไปสองไปเนี่ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบเอาหรือยัง
สองแค่ยี่สิบเองอีหนู
หนึ่งสอง
ห้าสิบก้ม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาหรือยัง
สามสิบเองเอามายี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่ง
สิบหก
สิบหกสิบเก้า
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปดูได้
สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
ไปแล้วนะโอ้ไปคนเดียววิ่งจูดเลย
เกลือผ้าเช็ดหน้าเก็บไปเลยของใคร
ของยาบุกเลย นี่เขาอยู่ไหนกัน
ตองอะหยิบไม้กวาดมา
แหม ไม่ต้องเป็น
เดี๋ยวก่อนย่ามาเล่นซ่อนแอบกันอยู่
ป้องพัดป้องพัด บี ป้องพัดมันขำอ่ะ
อยู่ด้วยกันหมดเลย
ก็
อ้าว
ก็พี่ตองอ่ะมาแอบอยู่ข้างหลังหนูอ่ะแอบหลังแอบแอบแอบหลังเอง
มาไม่กวาด อ้าว
อย่าทะเลาะกัน
แล้วพี่แอบ อะไร
บอกหยิบไม้กวาดมาไม่ให้เล่น
งั้นบีเป็นบีบีงั้นเดี๋ยวบีเป็นบ้างนะพ่อบียังไม่เคยเป็นเลย โอเคงั้นตานี้บีเป็นนะทุกคน
บอกเอามานี่
มาเอาเชือกมา
หัดไปแอบ
จะมาผูกไปดิ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า เก้า
ไปมัน
สิบสิบเอ็ด
ไปแอบลอง
สองสิบสามสิบสี่
ได้ห้าสิบแล้วนะ
ห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ไปแอบ ห้าสิบบี
สาม สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
ไปสิพอดีนะนับเสร็จพอดี
สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม
จะถึงห้าสิบแล้วนะ
สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ห้าสิบแล้ว ลุก ห้าสิบแล้วเด้อ ยังไม่เอาอ่ะงั้นนับต่อยังไม่เอางั้นนับต่อ
ถึงห้าสิบแล้วอะไรต่อห้าสิบเอ็ด
หก เออ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบ